สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 16 ราย ส่งผลให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 3,942 ราย ขณะที่รักษาหาย 3,788 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ 94 ราย และยอดเสียชีวิต 60 ราย มาเลเซียกำหนดมาตรการคัดกรองโรคโควิด-19 ภาคบังคับสำหรับแรงงานต่างชาติจำนวน 1.7 ล้านคนในประเทศ หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 จำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มแรงงานดังกล่าว ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐหรือ CDC กำลังพิจารณาที่จะร่นระยะเวลาสำหรับการกักตัวประชาชนลงเหลือ 1 สัปดาห์ จากเดิมที่กำหนดให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 ต้องกักตัวเป็นเวลา 2 สัปดาห์ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ 2 สำหรับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาส 3 ปี 2563 โดยระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัว 33.1% ซึ่งเป็นการขยายตัวสูงเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่สหรัฐเริ่มมีการรวบรวมข้อมูลในปี 2490 นายริชิ ซูแนกรัฐมนตรีคลังอังกฤษแถลงต่อรัฐสภาในวันนี้ว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะหดตัวลง 11.3% ในปีนี้ซึ่งเป็นการหดตัวมากที่สุดในรอบกว่า 300 ปี โดยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 และหนี้สาธารณะจะพุ่งขึ้นแต่ 3.94 แสนล้านปอนด์ในปีงบประมาณ 2563 และ 2564 ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 60,742,702 ราย เสียชีวิต 1,427,160 ราย หรือประมาณ 2.35% รักษาหาย 42,047,958 ราย หรือประมาณ 69.22% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล ฝรั่งเศส รัสเซีย สเปน สหราชอาณาจักร อิตาลี อาร์เจนตินา โคลัมเบีย ไทยอยู่อันดับที่ 151 ติดเชื้อ 3,942 ราย เสียชีวิต 60 ราย รักษาหาย 3,788 ราย